พี่น้องนี่ครับทราบกันมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์งานวันเกิดทองใสพี่น้อง พี่น้องเกิดทองใสนะเป็นเซอร์ไพรส์เอาผู้เดียวมานี่งูบ่มาเนาะครับพี่น้องเป็นเซอร์ไพรส์ ทองใสสุรละ ไปเที่ยงเก่าดอกมาเลย เก้าดอก เซอร์ไพรส์ทองใสสุรละไปคนเดียวครับ เก้าดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไปด้วยกันครับพี่น้อง ที่เห็นเพื่อนเนาะไปเปิดประตู Happy Birthday ด้วยกันพร้อมกันเนาะนะ กูได้มากครับ Happy Birthday จบไว้พรให้เพื่อนนั่งทองใสสุรละนะครับ ไปไปกันพี่น้อง พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วเดินทางไปห้อง Happy Birthday เหมือนกันน้องมัน ปิดประตูห้อง ผู้เดียวนะ อ่ะ ไปผู้เดียวแล้วครับ กำลังออกจากห้องไกลเลย ซื้อไป เพื่อนโรงงาน นะพี่น้องเจียนคือเอียงพี่น้องโอ้หนองกันเนาะไปไกลเตือพี่น้องเลย ไปซื้อไผ่ โดยบริษัทคิด ไม่มีการกิเลี้ยงที่ไปใจ หักกันนะพี่น้องเลย หักแพงกันเนาะ ที่จุดที่ถูกเอาจุดเทียนอยู่นะของกันการจุดพิธีมัน อย่างมูก็จะเห็นพี่น้องเลย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ไอ้น้อง ไอ้น้อง ไปแล้ว Happy birthday to you.
โอ
Happy birthday, Happy birthday,
้ โอ้โห
Happy birthday to you. วันเกิดสุขภาพแข็งแร้ง
โอ ขอบคุณครับ
นะครับไม่ เจ็บเจ็บใจ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันเด้อ
ลมแห้งแค่ละ อืมดีไม่แห้งแข็งแรง
โอเค นั่นก็เลิกเลย
เปิดไฟนะแม่ล่ะ
อืม
อืม
ครับก็นอนรับเลยเดี๋ยวจะง่วงอยากเอาดีไว้ อีกเค้กบ่
อืม อ่ะไปแล้วเด้อ เรียบร้อยภารกิจเนาะ
เอาไปคนเดียวถึง
เรียวตัวส่วนหมู่มามันร่วง
โอ้ยทำสองทุ่ม อยู่อยู่ในกลุ่มมาเลย
ทุ่มเครื่องออกมา
โอ้ทุ่มเกิน
เรียกคะแนนว่า ชวนมา บัดสิมาบ่มาซ้ำ เดี๋ยวแจ้วไปผู้เดียวเลยวะ
สองวันทุ่มเกินมองนี้
งานจะดีไม่แห้งแข็งแรง
เอ๊
แข็งแรงแข็งแรงสาธุสาธุ
สมพรปากนะ ผู้ก็อยู่ดีมีแรงนะ
อืม ขีดไปเลย
สมพรปากนะ
<laughs>
ขอบคุณมากสำหรับเค้ก เค้กวันเกิด แปดปอนด์